สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับแอดป๊อกก็จะมาทดสอบการระบายความร้อนของ sink ระบายความร้อนด้วยลมนะครับยี่ห้อ BE QUIET รุ่น Shadow Rock สาม นะครับใช้กับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง นะครับใครหา sink ระบายความร้อนอยู่นะครับตัวนี้ก็รองรับ Intel Gen สิบสอง ด้วยนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสเปคของ sink ตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสามารถดูกันได้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ดูดีๆเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะครับเคสของเพื่อนๆต้องรองรับการใส่ sink ที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกไม่ดีบางที sink มันอาจจะยาวเกินไปแล้วปิดกระจกข้างไม่ได้นะครับต้องดูดีๆนะ อ่ะต่อมาครับผมในส่วนของ Heat Sink นะครับก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับก็ช่วยการถ่ายเทความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้มันไม่ได้เขียนว่ารองรับ อ่า แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแต่มันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับนี่แล้วก็ power ที ดี พี นะครับรองรับสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับก็ถือว่ารองรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะนะครับ Fan Speed พี ดับเบิลยู เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับโอเคแล้วก็ พัดลมขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับมีหนึ่งตัวนะมีหนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มาก เท่ามือผมเลยนะครับมีพัดลมตัวเดียวนะเดี๋ยวผมจะมาลอง full load กันให้ดูนะครับว่า full load เนี่ย กับ ไอ เจ็ด จะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะครับใช้ ซี พี ยู Z ในการ ทดสอบ ซี พี ยู นะครับโดยให้มันรัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดไว้รอก่อน ตืดแล้วก็กด Task Manager ขึ้นมานะครับ นี่วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวผมปรับ แสงไฟ ลงมานิดนึงแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวใช้โปรแกรม Hardware Monitor ในการ ทดสอบ อุณหภูมินะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะครับเจ็ดสิบองศานะครับประมาณเจ็ดสิบองศา นี่ครับ อ่ะ เห็นกันอยู่เนาะเจ็ดสิบตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ Clock Speed ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread ในส่วนของเสียงนะครับเสียงก็ไม่ค่อยดังนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์ไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ครับเป็นไง เสียงก็ไม่ค่อยดังนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับผมคิดว่าถ้า full load ก็ ไม่น่าจะเกิน แปดสิบห้า นะครับถ้าเป็นห้องพัดลมแต่ถ้าห้องแอร์ที่ผม test ไว้นะครับไม่เกิน เจ็ดสิบห้า องศานะครับแต่นี่คือผมเพิ่งปิดแอร์ไปนะครับ ก็เลยตอนแรกว่าจะเก็บแล้วเครื่องเนี่ยแต่อ่ะไหนๆก็ได้มี sink มาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวขอทำคลิปรีวิวให้สักหน่อยแล้วกันเผื่อใครยังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะใช้ sink ลมดีหรือเปล่าหรือจะใช้ <laughs> ใช้ชุดน้ำนะครับก็มันก็ดีคนละแบบนะครับแต่ถามว่าอะไรมันเย็นกว่ากันแน่นอนมันก็ต้องเป็นชุดน้ำอยู่แล้วนะครับแต่มันก็มีซิงค์ลมเหมือนกันที่มันระบายความร้อนดีพอๆกันกับชุดน้ำก็มีเหมือนกันนะครับซิงค์ลมมันก็ดีตรงที่ว่ามัน มันไม่ต้องดูแลรักษา ยากอ่ะก็คือปล่อยมันเลยนะครับจนกว่ามันจนกว่ามันจะพังอ่ะคือมันพังยากมากๆเลยนะครับใช้งานห้าปีสิบปีไปเลยแต่ถ้าในเรื่องของชุดน้ำอ่ะบางทีอาจจะแบบมีน้ำรั่วน้ำซึมบ้างนะครับอืมมันก็ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีน้ำน้ำรั่วน้ำซึมนะครับแล้วก็อีกอย่างชุดน้ำมันก็ได้ได้ในเรื่องของความสวยงามนะครับบล็อกน้ำมีไฟ ในส่วนของด้านบนพัดลมหม้อน้ำก็มีไฟนะครับถามว่าเลือกอะไรดีกว่ากันถ้าเอาในเรื่องของการระบายความร้อนซึ่งชุดน้ำมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่ต้องการ การดูแลรักษาที่ยุ่งยากนะครับหรือว่า ต้องการ การดูแลรักษาง่ายๆติดปุ๊บแล้วเราก็ใช้ไปยาวๆเลยไม่ต้องมาหมั่นใส่ใจมันมากก็เป็นซิงค์ลมก็ได้นะครับแต่ถ้าความสวยงามผมยังไงผมก็ยังยกให้ในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะมีชุดระบายความร้อนด้วยน้ำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่แบบจะไม่ได้แบบรีวิวแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นจะรีวิวในส่วนของการใช้งานจริงๆไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้แบบมาถ่าย ไม่ไม่ได้มาถ่ายให้มันเห็นชัดๆว่าเออมีอะไรบ้างจะมาถ่ายในส่วนของผลลัพธ์ไปเลยว่าเออมันระบายความร้อนดีไหมนะครับแต่ถ้าผมมีโอกาสผมมีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวให้มันละเอียดมากกว่านี้หน่อยในส่วนของอุปกรณ์มีอะไรบ้างการติดตั้งนั่นนู่นนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะเน้นไปในส่วนของการ test ผลลัพธ์ไปเลยดีกว่าว่าเออมัน full load มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเอาละตอนนี้ผมก็พูดมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า full load อยู่ที่เนี่ยครับ อุณหภูมินะครับตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด องศา แปดสิบ องศานะครับก็ยังไม่ถึง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะก็ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับเนี่ยตอนนี้ peak สุดๆ max สุดๆอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเย็นครับผมใช้ได้ครับแต่ซิงค์เดิมเอาไม่อยู่นะครับซิงค์เดิมเอาไม่อยู่ sink เดิมมันเล็กไปหน่อยนะครับ ก็ถ้าอยากถนอม ซี พี ยู ถนอมเมนบอร์ดก็แนะนำเปลี่ยน sink มันจะได้ระบายความร้อนดีขึ้น นะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของลูกค้านะครับสั่งประกอบมาเน้นตัดต่อวิดีโอนะครับก็เลยใช้ ไอ เจ็ด เวลา render วิดีโอมันจะเสร็จไวกว่าแล้วก็ขณะที่เรา render เรายังสามารถทำงานอื่นๆไปพร้อมกันด้วยเช่น render วิดีโอไปด้วยตัดต่อรูปภาพไปด้วยนะครับหรือว่าเราจะเล่นเกมเครื่องนี้ก็เล่นเกมได้นะครับผมใช้เป็นการ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับผมก็เล่นเกมได้แทบทุกเกมเลยหรือว่าเราใช้งานตัดต่อวิดีโอเนี่ยแล้วก็สามารถตั้งค่าให้โปรแกรมเนี่ยมันใช้ ไอ เจ็ด กับตัวการ์ดจอช่วยในการประมวลผลก็จะช่วยให้การ render วิดีโอเสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับมันก็มี iGPU นะผม iGPU ก็ช่วยในเรื่องการประมวลผลในส่วนของ render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นอย่างด้วยหรือว่าเราจะไปยิง stream ก็ได้เช่นกันหรือว่าเราจะอัดหน้าจอโดยใช้ iGPU ก็ได้เช่นกันนะครับเครื่องนี้ลูกค้าก็ จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการเก็บข้อมูลเลยนะครับใช้เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู หนึ่งพัน กิก สองตัวครับผมรวมรวมกันก็เป็น สองพัน กิกนะครับก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะครับเน้นไฟ อาร์ จี บี นิดเดียวผมแค่ตัวแรมนอกนั้นเป็นเคสทึบๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมนะครับแนวตัดต่อแนว stream หรือว่าแนวออกแบบสถาปัตย์หรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็สามารถทักมาได้เลยนะครับที่เพจ adpok จัดสเปคคอมเครื่องนี้ผมก็เอามาต่อสองหน้าจอได้นะครับจริงๆเครื่องนี้สามารถต่อหน้าจอสูงสุดถึง ที่ตัวการ์ดจอต่อได้สี่หน้าจอนะครับอ่าไม่ใช่สามหน้าจอนะครับส่วนหลังเมนบอร์ดก็ต่อได้อีกสามนะครับรวมกันทั้งหมดเครื่องนี้สามารถต่อได้สูงสุดถึงหกหน้าจอเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เลย อ่ะก่อนจะไปขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ เจ็ดสิบแปดประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วก็ผมเกือบลืมบอกไปในส่วนของ ไอ เจ็ด ตัวนี้นะครับก็มี P core E core ในการช่วยประมวลผลนะครับก็คือ P core จะเป็น core ประมวลผลหลักในส่วนของโปรแกรมที่สำคัญนะครับโปรแกรมที่ต้องการ core speed สูงๆเนี่ย P core ก็จะมาทำงานในส่วนของโปรแกรมที่มันไม่ได้โหลดเช่นเราพับหน้าจอโปรแกรม ตัดต่อวิดีโอหรือว่าเราพับหน้าจอ Google Chrome E core ก็จะมาประมวลผลนะครับมันก็เลยจะไม่แย่ง core หลัก core รองนะผมทำให้ core หลักเนี่ยมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้ครับผม ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ